ดี๋ยวขอดูแลให้สึ่งกันและกันไหมคะดูแลสึ่งกันและกันขอตั้งกลงอ้องเอาไว้ทักทายได้ค่ะสวัสดค่ะ ดูแลซึ่งกันและกันค่ะหลังจากเที่ยวขอบคุณทุกท่านทุกกำลังใจค่ะว้ายดีนะบริเลสดีนะบริเลสยัย เวอา์มีนะเปไปเด็กเย้ะยังยังเฮะคุณสุชายคือชาติชายขอบคุณทุกเลิศทุกกำลังใจค่ะ boleh singkar lekan. Eh, tangkang lawan, tangkang

buồn nông người ta, người ta có mỏng Ha? Ah. Er yes, we <gibli> ha. Um, yana... yeah. Bun? Erre, yaj sou yon bun. Erre, yaj tak yon dami? An, ene na. Man chenne fachen om yaj yon bun, erre, moun yon hap prati. An, moun moun. Ah, wap wap yon. An. บ้าเอมสวัสด <se> ีค่ะทุกท <pine fight> ่านขอนวดให้คุณลุงก่อนขอนวดให้คุณลุงก่อนนะคะนี่นี่ะขอนวดให้คุณลุงก่อนนะคะทุกคนเมยเมย์ขอบทั้งคู่เลย ใช่เอ๋สวัสดีค่ะขอบคุณมากนะคะมันอุ่นก่อนแม่ร่างกายเยี่ยสนไปเที่ยวมาค่ะทุกคนเมื่อยขบทั้งคู่เลย เดี๋ยวนวดให้คุณลุงเสร็จเดี๋ยวไม่เสร็จก็ไปนวดเองไปให้คุณนวดอ่ะตอนนี้ก็นวดให้คุณลุงไปก่อนเพิ่งจะถึงบ้านเมื่อคืนไม่ใช่เมื่อคืนเมื่อเช้าเนี่ยค่ะตีห้าถึงบ้านตีห้า me poske ke? yes use, ut normal u lesion karle kantha du เสด็จเพราะได้คอนเสิร์ตที่คันภาษาเราพอดีฟังไม่ไอเกี่ยวกับเนื้ออุตตระเห็นด้วยจะไปเห็นในบาร์เซมเห็นด้วยสุดกันย้ายหาเงินชีจริงโอโอโอไม่เสด็จได้ตัดนะ

Mocho, no, mocho. No, no, no. <laughs> なるほど。So, like,

ยเย่ๆเลยออสตรลิยออกไปมันถ <nek> <Huh> <et> ึงก <g Designer incomplete> ิจสวรรค์เลยนีงออสตรลิยนะฮะคุณสุชาติคุณชาติชายเลิฟหนึ่งเลิฟเจ็ดได้เจ็ดเลิฟค่ะเว้นอยู่ไม่นานแล้วค่ะเดี๋ยวลงเพราะว่านวดให้คุณลุงแต่เดียว

Mm, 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 mm. Sånn. Kom med armene din, sånn at sånn. de er her, Sånn. Og så ikke dra meg ned, men du reiser deg opp. Reiser deg opp. Ikke, ikke nei, nei, uh, Jeg skal vise deg. Armene din de må ikke gjøre sånn. Men du skal strekke deg ut, ikke holde igjen. Nei. Ikke dra meg ned. Nei, nei. Men du skal steke deg ut, og så følger du etter meg. Ikke dra ikke hold igjen. Ja. Ha, ha, ha. Sa, sa, op, a sitte lit. Mmm. Ja. Yeah. Ha, <laughs> ha, ha. Ha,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  ha, ha.

มันก็จะขึ้นไม่นานนะคะคุณเฉยเย็นสวัสดีค่ะไปเที่ยวมาแล้วเหนื่อยค่ะยืดพิกย่าฮัสมุดพิกไปเที่ยวมาแล้วเหนื่อยเดี๋ยวม่เป็นขออ่านข้อความนิดนึงนะคะก่อนที่จะลงนะคะก่อนที่จะลงขออ่านสักหน่อยคุณเฉยเย็นสวัสดีค่ะคุณซีเฮชเฮจีเฮจีฮัลโหลคุณเฉยเย็นนะคะแล้วก็คุณบ่าแอ้นะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะมากดเลิฟให้แม่เพนเได้สามเลิฟแม่เพนก็หยอย,ย่าอยู่ไม่นานาคุณชาติชายมาให้เลิฟแรกสวัสดีทุกช่องนะคะจากคุณชาติชายค่ะแม่เพนก็จะไม่อยู่นานจะลงเลยค่ะเพราะจะขึ้นอีกทีก็เดี๋ยวจะไปทานอาหารกับเพื่อนนะคะทุกคนถ้าเพื่อนให้ใหอนุญาตนก็จะ <c oughs> บอกวแอเจ็บ จเจ็บแทนเดี๋ยวถ้าเพื่อนอนญาตให้ขึ้นก็จะขึ้นเดี๋ยวไม่เพนจะขอทำธุระเสร็จแล้วก็จะไปไม่เปนเฟสติ้งไม่เนก็จะลง้วคะขอบคุณมากมากนะคะไม่เพนก็จะลงแค่นี้ได้เจอกันนะคะวันนี้ส,สายๆคะ่ะบายยเพราะว่าตอนนี้เพิ่งกลับจากอิตาลี เดี๋ยวเจอกันใหม่ค่ะนวดให้คุณลุงแป๊บเดียวเหงื่อออกเลยขอบคุณมากงนะคะทุกคนเ,นเดี๋ยวไม่เ่นเด้อเอ๊ะรู้สึกว่าตัวเองขึ้นเนี่ยไม่ได้ถอบไม่ไม่ได้ถอบ,บปรเจเดี๋ยวน้ไม่เป็นขอถับปรเจดเขอไม่เป็นขอถับปรเจอืม นี่งไงนี่งไง,ง,ไงเจอแล้วดุ่ยจะถอดประเจริญแล้วก็จะลงนะคะทุกคนบ๊ายบายค่ะขอบคุณทุกเลิฟค่ะขอบคุณสามเลิฟค่ะบ๊ายบายค่ะขอบคุณมากค่ะบ๊ายบายโอเคค่ะบ,บ๊ายบายค่ะ